ครับเขาจะเอามาหลายทีมงานหลาย
ส่องเฟซปุ๊บให้รูปเจ้าของเออก็พอซองอยู่
โงก
อุ้ยงูไอ้พี่
ไหน
นั่น
ตอน โอ้โหตะกาแหลกเลยงามเลยละโงกเหลือง
กดติดตามอีสานซูดที่ช่อง YouTube และเพจแน่เด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับอีสานซูดครับมื้อนี้พามาอีกแล้วพามาเก็บเห็ดอีกแล้ว วันนี้เปิดตัวในป่าครับวันนี้นี่บนภูเขาจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่เบิ้ง พา รถเครื่อง เกือบสาวกว่าคันครับมื้อนี้โอ้ บอกได้เลยว่า เขามาเอาบุญ อืมไม่ได้มาเก็บเห็ดแต่มาเอาบุญบนเขานี่ครับโอ้เบิ้ง รถเต็ม
เขาก็ไปทางเก่าเขานี่แหละเนาะ
อืมอืมอืมตามดวงเขานี่แหละ
ได้ก็ได้แต่
นะ
สวัสดีค่ะ ตอมค่ะ
เซียนตอมนะกับเซียนปิมมื้อนี้มาพร้อมกับ กองทัพรถมอเตอร์ไซค์นะมื้อนี้นะ
มามาเอาบุญมาเอาบุญ
เออมาเอาบุญไป
ทางเฮาเป่ากันหมดแล้ว
อันทางมาลงคุณบอก
อืม
โอ้
ขึ้นไปบ่เป็นไว้ทางนั้น
บานหมดนะครับนั่นนี่
มันบานเบิดเลย
คนน่ะพ่อปานอาบุญบอก
คนหลาย มาเปิดแหกก่อนพี่น้อง ยังยังลุดโค้ง
หลุดลอดสายตาเขา
ยังลุดลอดสายตาอยู่ ออกมาเอาวางไว้ โอ้ เคยแล้วเอามาไอ้ติดติดเนี่ย วางไว้ อืม แหกมันก่อน
บ้านที่ว่าเห็นตอนนุ่มหน้าวะ เลี้ยงเก็บ
อืม อืม
น้อยค่ะ
น้อย
เขาเลือไว้ไห้เนาะมันน้อยเขาบ่เห็น
จะมีแค่นี้
เออเอา
มาแล้วไข่มันอันนี้ ดอกดอกมันที่เจ้าเอาไปหมดแล้ว ไข่น้อย โอ้ย อ่ะ อืม มาแล้วมาแล้วดอกงาม อ่ะไปทั้งพุ่นได้ตั้งสามดอก
สามดอกบ่
ไป โอ้สามสี่
พุ่น
มันตั้งซ่อนอยู่นะ
ใส่ละเงียบบ่ปิม
นี่
โอ้ โอ้ลบอยู่
สองดอกหนึ่งสองดอก
โอ้
อืมงามอยู่
กำลังงามกำลังงาม
เอากินยังไงหลานเป็นหิน
อืมกำลังงาม
ตูมอยู่นี่
กำลังงามกำลังงามนะ
มาแล้วมาแล้วเหลืออยู่
อืม
เหลือให้เราอยู่
เจ้า
สามดอกนะได้ยังไง
สามดอก สามดอกลบอยู่ปุ่น มันลงลบจังสี่ละพี่น้อง ถ้าบ่ลบจังสี่บ่ได้ เข้าไปโอ้ย ต้องหมดนะครับมันจะเห็นยากเนาะ
สี่ดอก
โอ้ งาม งามงาม
ไม่รอดสายตามาได้ยังไง
คุม โอ้งาม นี่เลย เราจะได้ลงหินมาหลาย ภูหินเลยพี่น้อง โอ้ยหาเนี่ยไปไว้ บานเท่าหมดละเออโอ้ยบานจุดเท่าหมดละ ไม่ใครเห็นมานั่งกินข้าวกันซื่อๆคน บานแท้
มันแมนหรือเปล่า
นั่นแหละ ไงเลยพี่น้องต้องเอาคนเดียวละ ทีมงานบ่อยู่ ขุด ขุด ปาด เดี๋ยวเดี๋ยว สีความหมดนะโอ้ เสียบตะกร้า เต็มตะกร้า ใช้วิธีไหวเขานะครับเด็ดกว่าเด็ดควัน มันสิแตก ไปว่าง โอ้เออแตก คุณนะ เทียบกับกระป๋องเบอร์ดี ปาด วันนี้เฮ็ดหายากแล้ว เฮ็ดน้อย บ่ค่อยออกกันนะพี่น้อง
ออก
ออกออกอยู่ออกอยู่คนหลาย
คนเอาเมื่อแล้ว
บ่พอ โอ้หลบดี กำลังพอดีนะใส่นี่ เอองามงามงาม
โอ้ยถ้ามันใหญ่เนาะ
ไม่น้ำหนักนะ อืมอ๋อ
ไม่ไหม
เออเออ
ถือไม่ อ่า
เออ
เหลือนี้แหละเหลือแบบนี้แหละ
เออ
นี่
เหลือใครวะ
เหลือไข่ไข่
วันนี้ได้แต่เดิน เดินลูกเดียววันนี้น่ะ มันได้อยู่ข้างใน
โอ้ยกัด
ตุ่มน้อย อืม
หมองที่นั่งพักหนูมัน
ให้บอกทำไม
เก็บเอา นั่นดอกแดงดอกหนึ่งน่ะ
เออ ไข่กำลังออก
เอ้าข้างหน้าได้ยัง
ใช่
นี่มันเขาเจ้าเที่ยงมาถึง
เออ ต้องลบตาข้าเจ้าอ่ะ
อืม
ต่อไป
มีน้ำมัน
อืม
ไม่แดงเอาหรอบอก
อืม
อ่ะ
ผูกยา
ดอก
ไหนห้าดอกอีก
มาแล้วมาแล้ว
แกดู ไหนห้าดอกตรงนี้มีสองดอกว่ะ
อืม
เบิ่งบ่เห็นเลย
เลื่อนออก
เออวางไว้
นี่ไง
อ๋อ
ปิดอยู่
ไงบัง อาจจะใส่เลยก็ได้ ใส่ยำเดี๋ยวหน้าไปเลยอ่ะ ใส่ก็ใส่เลยยำ โอ้ยโทษไปแล้วโอ้ย ยำเห็นเพลิด โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเคลียร์นะเอาแต่เห็นดอกก่อน มันอยู่ผาหินนะพี่น้อง
อืมสองดอกนะ
เอาโอ้ เอาก็เห็นดอกเดียวเนาะ โอ้ยงามตรงนี้
เอาปุ๊บนะ อีกดอกนะ เห็ดโคมนี่
อืม นี่ปลาหิน
ไม่ต้องเอา
เออดอกนี้
ที่ตา
ได้หลายบ่ครับนี่
บอยจะก็มามาหันนี่
โอ้ โอ
นั่น้ ขึ้นมามาหันนี่
งามอยู่งามอยู่
ขนาดซักก็ขึ้นมานี่
โอ้
อันนี้มันให้ละงากบ่ค่ะบ้า
งามงามงามขอบคุณนะ
ละงากละงาก
ใส่
ปาดปาดเบิ้งดูขามันตันมันก็อันนั้นรู้แล้วนี่
ใส่ใส่
บ่ปาดปาดอันนี้นี่ อ๋อ
โอ้ ดอกไงดอกไง ดอกบาน อืมเออละงอกดีครับเนี่ยพูดนะ
ลงโซเชียล
อีสานสูตรได้มาจากสองอีสานสูตร อ่าครับพูดนะหลายครับเขาจะเอามาหลายทีมงานหลาย
ซองเฟซปุ๊บให้รูปเจ้าของเออก็พอซองอยู่
เห็นน้ำมากพี่น้อง
ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
น้ำมากเท่าๆเบิ่งเด้เออถ้ามันเท่าเขาก็ปล่อยคืนธรรมศาสตร์
ได้ด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ยังแข็ง เห็ดน้ำมาก
ดอกงามสุด
อืม ก็ได้แมงกินนี่แหละเขากินได้แน่นอน
กินได้แน่นอน
นี่ไงเป็นนี่ตูม งอกเลย
งูงูไอ้พี่
ไหน
นั่น
อยู่ไหน
นี่
โอ้งูไอ้ ไปแล้วไปแล้วงูเป่า งูน้อยงูน้อยเฝ้าเฮ็ดละงกเหลือง โอ้ งูตัวใหญ่ งูน้อยงูน้อยก็ไปกินละโงกวะ
มันก็บ่ บ่ สงสัยนี่ดิ
เออนั่นนะเออนะ เรานึกว่าแมงอย่างงูเองมากิน
โอ้ย ไข่มันน่ะ
เออ ปกไว้ ละโงกเหลืองงาม
มันช่วยมันช่วยเราแล้วงูเหลืองอะไร
อืม
ท้องดอก ตรงนี้
สองดอกงาม
อืม มาแล้วอันนี้น่ะ
เออ เห็ดไข่เริ่มออกแล้วพี่น้อง อันนี้
อันนี้ตูมน้อยมัน
เออหรือมันเพิ่งพ้น
เออ งามฝนก็กำลังลงเลยพี่น้อง
ละโงกเหลือง
โอ้ละโงกเหลืองนะนี่ คุณน่ะฝนตก ฝนลงไหลกันวะนี่ โอ้
มาตรงนี้ นี่ตรงนี้
เมื่อวานอันนี้ตกอยู่บ่ปิม
บตกของนะ
ว่านี่ฝนบ่ตกเด้ตกแต่ตอนนั้น
น่ะโอ้
ดอกเดียว
อ่า
งอกเหลือง
ฝนลงแล้วพี่น้องฝนลง ฝนตกแล้วนะ
โอ้มือนี่ตกว่าแห้ง เย็นสบาย
เย็นสบายนะ อันนี้เก็บหลังฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยยังได้ปะ ยังได้พอยังได้พอ หนึ่งดอก
อ่ะลงมาปิ่มสายผ้า นี่ดอกนี้ใหญ่
เออปาด
มีสองดอก
สองดอก
อ่ะ
อู้
มีไข่ไม่ใช่
โอ้มีข้างกันอีกดอกหนึ่งอัน
ไม่ใช่เออ
น้ำฟันอยู่บ่โมเมน อืม
เอา
อ๋อ
สามดอก
ขึ้นมาอีกดอกนึง โอ้หลังฝนตกยังได้ทาย
ไข่มัน เป็นไข่
น้อย
เราจะทำหักแล้ว ไปสิบ่บาน
ปาด อืม นี่ตรงนี้
โอ้
อืม
โอ้
อืม
สีเหลืองงามอันนี้
มันคือ เหมือนเดหอดอก เห็ดละโงกนะครับแต่ว่าบ่คือบ่แม่นเด้อ มันเป็นหนามอะไรมาพี่น้อง เห็ดเป็นหนาม เห็ดอวกาศ <laughs> เห็ดอวกาศ
เหยียบไปใส่
อันนี้เห็ดกอเล็กนี่ แกงน่ะหวานน้ำหวานให้เด้อ
น้ำหวานบ่เนี่ย
อืม
เจ้าเคียร์ค่ะเขาอ่ะ
เออ
ยังเคยได้อยู่
เอาไหนล่ะเอานี่นะเตะเฮียละงางนี่ ความไปละ
อันเด็กไหมจุ่มน้อยกว่านั้น
เออเออเออความไปละ
อันนั้นมา
เออนี่ดอกน้อยบ่
อืม ไปเก็บดอกมามานี่ดอกนี้นี่
ไหนนี่บอกเออนี่ดอกน้อย อืม
เหยียบแล้วบอก กี่ดอกสองบอก
โอ้มันกำลัง
อืมกำลังออก อืมกำลังงามกำลังงาม
อันนี้
อืมเห็ดกอกำลังออกเลยเนาะ คุณน่ะ เห็ดกอ
ตัวนี้เขาว่าแซ่บหลายว่าท่านอ่า โอ้ยหล้น
เก็บขึ้นมา
อืม
เคลียร์เคลียร์
ต้องเคลียร์
มันต้องเคลียร์เบิ้ง
ดอกมันน้อย แล้วกว่าจะเห็นเนาะ
อืม
กำลัง
หลายเท่านี้ต้องเคลียร์เบิ้งนะถึงจะเห็น โอ้เอาครับครับ โอ้ย นี่ก็เจ้าสมบัติเต็มกระยัง <laughs> งูเหลือง เท่ก็เต็มตะกร้าหมด <laughs> ครับ โอ้ครับครับ มันกำลังบานกำลังออก <laughs> เออ ลบอยู่
หลบอยู่ใต้หิน โอ้โห นั่นดู
หน้าที่มาเป็นจังซี่นะเบิ้งหน้าตามันดิ
อันไหนเขาเรียกว่าอย่าง
ละโงกหน้าลิ้น
มันอันนั้นมันคือการ
แล้วงงมันสองอันสองดอก
เอาเบิ้งไม่ได้สองดอกว่ะสองก้านเหรอ
สองก้านนี่ไง
อ๋ออ๋อมาใกล้ๆมาใกล้ๆโชว์ดิ โอ้สิได้เปิดประมูลบอกเฮ้ยละโงกสองก้านหนึ่งดอก
ว่าจะลงไปบานหมด
ละโงกหน้าเป็ดดีวะโอ้ ละโงกหน้าเป็ด
ดอกน้อย
โอ้ดอกน้อยสองดอก นี่หยัง
เดี๋ยวกัน
เอา
ล้น
ล้นอยู่ใส่ เออ
ไข่ไข่ โอ้ยอันนี้เอาไว้ซะน้อย
เอารถมันพอดี
น้อยตัวนี้
อ๋ออันนั้นไว้ นั่นไงสี่ไข่เปิดขึ้นไปอ๋อ ห้าไข่น่ะ นี่เออนั่นน่ะ
ตัวนี้น้อย
เอารถ อืม จุ่มหนึ่งเหมือนไข่พอดี เอามาครับมาดูผลงานมื่อนี้ตอนนี้เหลือมอไซค์อยู่สองคันนะพี่น้อง
จากเมื่อเช้านี้
เออจากมอไซค์สาวหนึ่งตอนนี้สาวเหลือสองแล้วมันนี่ มา มาเบิ่งผลงานกันก่อน โอ้โหตะกาแหลกมันนะงามเลยละโงกเหลืองงามแต่ว่ามันจะวายแล้วนะละโงกเหลือน้อยแล้วเป็นเห็ดไอ้นี่ เห็ดดินเนี่ยเห็ดกอ
นี่
อันนี้
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
ละโงกไงโอ้ย
หักซะเนาะ
กำลังสิบานแล้วตอนนี้ อันนี้โอ้
อันนี้เห็ดโก
เป็นเห็ดรวมมันนี่ว่าบ่ได้บ่ได้ก็เต็มตะกร้าอยู่อืมอ่า
อันนี้เห็ดรวม
แล้วงามงามๆบาย บายบาย
พอกันอีพีหน้า
ครับ